ป๋าสั่งอะไรยังแหมรู้ใจจัง
การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ ไม่ต้องเล่นตามนะลูกนะ เล่นมีได้มีเสียมีความเสี่ยง
สั่งที่หนูชอบแปะซะปลาช่อนตัวใหญ่ต้มยำน้ำใส
เป็นเกมที่ใช้สตังค์จริงเล่นนะลูก เพราะฉะนั้น
หนูชอบชอบเชฟเบิลชั้นดีเชิญกรอนแรมเซ่จัดให้ทีสิ่งที่หนูชอบ
มีวิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่โลกสวยไม่ต้องดูปิดค่ะ
แต่มีสิ่งที่หนูอยากจะขอพ่อ
ปิดค่ะ บอกให้ปิดไงคะ แม่ ดื้อจริง นี่อดทอ สวัสดีเด็กๆ มาเริ่มกันเลยจ้ะอยู่กับลาเก๋แข้ง <coughs> เสียงกูไปไหน ไปทุดงชมพูทวีปตี ทุดงชมพูทวีปตี อยู่กับเจนนี่ มาเริ่มเลย เสียงมันไปทุดงชมพูทวีปไปตามหาเสียงแป๊บ ล้อแก่แข้งเริ่มเลย โฮระ อย่างที่เคยบอกนะคะ เกมค่าย พี จี เนี่ยถ้าเป็นสามแซคเตอร์กลางสอง สาม สี่เนี่ย มันจะมีฟีเจอร์ช่วยระหว่างเกมทุกเกมนะคะ เดี๋ยวนะ จะไปเก็บเป็นสีกระตัวไหมเนี่ย อย่างน้อยก็ได้ฟีเจอร์แล้ววะ แต่ลงมาเลยจะลงไปแล้ว ฟีเจอร์พิเศษระหว่างเกมค่ะ อุดอูด ทำไมไม่เสก พระถัง <coughs> โอ้ยอะไรโว้ย อะไรเอ่ย เฮ ฮารอย ยังไงคะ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  เฮ้ยมึงลางไม่ดีอีกแล้วแก๊งล็อกเก็ตแห่งจักรวาลไว้ฮอพรุ่งนี้ที่แสนสดใสเราเราอยู่ เอาละไง เกมนี้ยาก ไม่น่าไปตามหาเสียงเลย เงียบเงียบเงียบลงไปแล้วนั่นกูว่าแล้วเชียร์ แรงส่งมันยังเยอะ เจ๋งเออ เราจะอนุมานได้พอสมควรนะฮะว่า มันมันจะเปลี่ยนตัวอะไรเพราะว่า มันจะต้องเปลี่ยนตัวที่ได้เปลี่ยนเนี่ยเอ้ยลงเว้ย ว้าฮ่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 า แต่แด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  แทนแทนทาแดน เอา วายไปไหนหมดเออ วายจ้า วายจ้า ลูกอีสัตว์ หนูคือวายมากับนุ่นและก็มากับบอ วายจ้า อีสัตว์ วายจ้า ดิมมวก บวกสอง และเปลี่ยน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  ตอนนี้ พระถังซัมจั๋งและซุนหงอคง สำเร็จพระอรหันต์แล้วครับร่างทองปรากฏ เนี่ยเนี่ยแล้วมันจะมาติดที่อีตือต้มเลือดหมูนี่แหละ อีตืออีมานหัวคนคนหัวควาย ติดที่แม่งอะ ต้องผ่านอีเฮียนี่ไปให้ได้น่ะ แปดสิบข้อกรรมที่ว่าคืออีตือ ห้าครั้งนะขาดไว้ตัวเดียวไม่ให้กูหรอกอีตัด ยังอยู่ในจุดคุ้มทุนไปกันต่ออยู่กับลาแก่แข้งรับชมเพื่อความบันเทิง เล่นมีได้มีเสียนะอีสัตว์โดนแดกอย่าแหกปากร้องนะไม่ได้มึงมาเล่นตามนะอีสันดานหมา คนเล่นอยู่ฟังแม่นะได้เราต้องเอานะลูก โดนแดกไม่ใช่เรื่องตลกขำขันนะคะอีเหี้ย เล่นที่ที่มันชัวร์ๆอย่าง Lucky-king นี่ ได้แล้วเอา นะจ๊ะ แม่นะเคยเจ๊งเคยหมดมาก่อน หาได้เท่าไหร่กรอกให้เขาหมดเพราะว่าบางทีได้แล้วก็อยากได้อีกอยากได้อีกอยากได้อีกนะแหม พอเกิดพุทธิปัญญาขึ้นมาแล้วก็คือแบบ นะ อย่าหวังจะได้แดกกูอีกเลยกูบอก เฮ้ยมึงเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว มาอยู่ในจุดคุมทุนแล้วสันดาน โหรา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 ลงเว้ย แต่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  แต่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  เฮียอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมึงลงมาทำไมนี่ ลงมาทำเฮียลากไส้ไฟพเนียงอะไร ลูกอีนอแต่ลูกอีเช้าเหล็กอีมาเลยกินเห ดีนะด่าคนไม่ค่อยเป็น โอ้ยมึงจะจางไรแท้ลงกระยาอีสันดาน ลงยากจะไตหาไตหอมึงจะไปจ่ายกูอีกเลยอีสันดานหมา ค่ะ นั่นแหละฮะ นั่นแหละฮะท่านผู้ชมเอาไว้อมแก้หวัด พอจมูกมันคาดงาดควยขึ้นมาดม โอ้ยอารมณ์เสีย อภพรเข้าอีกแล้ว ยังอยู่ในจุดคุ้มทุนค่ะไปกันต่อ เสียงกูมันไปทุดงชมพูทวีปกูมาตามมันอือหือ มาตามเสียง ไม่พังพีนะคะ สองรอบผ่านไป เกมนี้ปังปังสุดพลังฤทธิ์เดชเขตคาม ถ้าพังคือพังเลยเหมือนกันอย่าพูดว่ามันจะปังอย่างเดียว โอ้ยยังไงโว้ย กลับไปอยู่ในจุดคุ้มทุนได้อีกรอบกูไปแล้วกูไม่เอาละ เพราะมันไม่แตกบึ้มบัมซัมเบ้ให้เลยยา ไม่ปลดแบบสุด ปลดแบบเล้า ไม้ปลดร้อยคอย เฮ้ยยังไงโว้ย คนสวยไม่คนอารมณ์ดีนะโว้ย อีตอแหละ มันถูกไง ลิงหรือ กำลังจะมองว่าลิงหรือเจ๋ง แถวหนึ่งมีอะไรมันก็จะเสกได้แค่ตัวนั้นแหละ โครา ยี่ห้า อะไรวะสองรอบแล้วยังไม่ปังภูริเลยอะไรก่อนอะไรเอ่ย หนูปังก่อนไหมลูก ไม่ปังกูพังนะ ฮัลโหลซิส คืนทุนมาไปจริงๆสัญญา ด้วยเกตของเนสนารีเนสนารีเนสนารี ค่ะ ฮารอย น่าลงอยู่นะแต่มันมีวายว่ะ เออมันมีวายเนาะ เกตือ ฮารอย ยังไงเอ่ย เสียงกูมันไปไกลเนาะทุดงชมพูทวีปนี่กูมาตามมึงก็ยังไม่ถึงฝั่งฝันสักทีสองรอบแล้ว จ้า จ้า กูเดือด เสียวกับกูตี ได้ ได้เด้ ได้เด้ ได้เด้หน้าลงชิบหายเลยเอาลงไปแล้ว หนึ่งคือมันไม่ถูกที่อะไร มันก็เลยว่าหน้าลงชิบหาย สองคือไม่มีวายในจอหน้าลงชิบหายไม่ลง ลูกอีเช้าเหล่งอีมะเร็งกินหี โอ้ยยังไงโว้ยยังไงโว้ย ตุดไม่ใช่เพื่อนเล่นนะโว้ย โอ้ย อะไรเอ่ย ค่ะ ค่ะ หัวกูเริ่มร้อนฉ่าแล้วนะ หัวร้อนฉ่าแล้วนะ หญิง ความอดทนต่ำนะคะหม่อมป้า หญิงจะไม่ทนอะไรแบบนี้นะคะหม่อมป้า หม่อมป้าเล่นดูหน้าหญิงด้วยค่ะ อืม ค่ะ แล้วยังไงคะ แดกก็ไปสี่พันกว่าแล้ว ยังไงกี่โมง ลงเว้ยชอยอ ให้มันได้เรื่องได้ราวนะ แต่บนล่างบนอย่างนี้น่าจะดีนะ จากที่เคยทำรีเสิร์ชไว้น่ะ บนล่างบน ลด เพราะเคยทำรีเสิร์ชไว้เกมนี้บนล่างบนคือเลิศมาก แล้วก็มาติดอีเฮียนี่แหละเชื่อกูไหม อีมานหัวขนคนหัวควยนี่ เดี๋ยวมึงดูนะ ติดอยู่ที่แม่งคนเดียวเนี่ย มันจังไร คืนทุนกูมาไม่ปลดอีหมูเปรตนี่ให้กูหรอก กูรู้สันดานมึง ติดแม่งอยู่คนเดียวนี่แหละ ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรงง เรื่องติดอยู่แค่มัน อีหมูเปรต ติดอยู่แค่มันคนเดียวจริงๆนะไม่ปลดให้ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรงงมาก เอาปลดว่ะปลดแล้วทำอะไรได้เลยอีเหี้ยเหลือครั้งเดียวละบวกอีกสองครั้งมันก็ไม่ปลดอีเจ๋งให้กูหรอก คืนทุนละสบายใจไทยแลนด์ เฮ้ยอันนี้พอได้อยู่นะแม่ ค่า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  ก็ร้อยกว่าเท่าอยู่ เลิกค่ะ ไม่ตุยเย่ตาเบะไอโกะบุญเท่าไหร่ฝากไว้ด้วยนะคะ Lucky-king ค่ะชัวร์นะชัวร์แน่กฎระเบียบเหี้ยอะไรก็ไม่มีนะคะ แตกได้ถอนได้นะจ๊ะไปแล้วสวัสดีครับได้แล้วเอานะเว้ย